คุณแปลก เราเป็นคนช่างสังเกตจากคนจำนวนเป็นพัน เราสังเกตเห็นความแตกต่างของหมอนี่ พวกเราขอตั้งชื่อหมอนี่ว่าคุณแปลก
สังเกตคุณแปลกมาตั้งแต่ตอนเข้าปีหนึ่งแล้วฮะ
เรียนอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ
ถ้าดูเผินๆอ่ะ
ก็เหมือนคนปกติ
ไอ้นี่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาพี่นึกอีทำไรก็ทำมันใครทำไรไม่สนใจเลย มันไม่แคร์ชาวบ้านไม่แคร์สายตาผีใครใครก็มองมันพันนี้
เป็นพวกที่วิสัยทัศน์แคบอะครับ ไม่ต้องรอครับเดี๋ยวก็เจอเก้าโมง sec แรก คุณแปลกมโนแจ่ม
ไปตั้งแต่เช้านี่ตกใจนึกว่าผีใช่ไหมแก
เขาไม่ช่วยพาลงเปิดห้องทุกวันอะค่ะพี่เปล่าค่ะเปล่ามากแต่เศร้าแต่ดึกไหม
ไม่ว่าวิชาไหนนะคุณแปลกเขาก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะ อย่างเช่นวิชาวิศวะคอมพิวเตอร์ ก็ยังมีคนเมาส์เขาว่าอยากเป็นเจ้าพ่อ Apple
แกว่ามันเพี้ยนปะล่ะ
เออเพี้ยนมากอ่ะ
คุณแปลกเนี่ยไม่ได้โชว์แค่วิชาเดียว โชว์แม่งทุก sec
เป็นทุก sec
จริงเลย
ทุก sec ทุกคาบ
เขาเนี่ยจะชอบยกตลอดเลยยกมือถามนู่นนี่นั่นตลอด
ยกอาจารย์ยกอาจารย์
บอกตรง
มันไม่ใช่
เขินแทนมันพีคมากพี่วันนั้น
วันเทน้ำบนเทน้ำบน
เอ้ยนึกว่าโอปป้าเกาหลีพี่
แกคิดดูคนธรรมดาที่ไหนเขาทำกันนะพี่
ท่าไหนอะไหนจะได้ฉันดูสิ
อีควาดาวกลางวันควาดาวมีดาวไอ้ความีแต่ดวงอาทิตย์
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจุดยืนของคุณแปลกเนี่ยเขาคือต้องการอะไร
ก็คงไม่มีมั้งพี่
รู้สึกว่ามีน่าจะไม่มีอะค่ะ
หรือว่าไม่มีวะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้ทราบใช่ไหมว่าเป็นวันอะไร ถูกต้องวันนี้คือวัน deadline ที่ทุกคนจะต้องนำเสนอโปรเจกต์นะคะ อาจารย์อยากทราบมากเลยว่าทุกคนคิดแผนอะไรกับในอนาคตชีวิตตัวเองไว้ ใครจะเป็นคนแรกที่จะนำเสนอเอ่ย เชิญค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆและอาจารย์ทุกคนนะครับ ผมนายปรพลดำเนินแรกนะครับ แผนความสำเร็จในอนาคตของผมนะครับ เมื่อผมเรียนจบนะครับ ผมจะนำเอาความรู้ที่ได้ไปต่อยอดแบรนด์ร้านอาหารของครอบครัว แบบนี้ถูกไหมครับอาจารย์ อาจารย์ครับ
นี่แหละครับคือเรื่องราวของนายแปลก คนแปลกๆที่ใครก็ดูถูก แต่เชื่อไหมครับ ว่า plan ความสำเร็จในอนาคตของเขาโคตรเท่เลย บ้านของเขาขายอาหารตามสั่งธรรมดาธรรมดา เขาบอกกับพวกเราครับว่า ความรู้ทั้งหมดที่เขาเรียนมา จะเอาไปต่อยอดกิจการที่บ้าน ทั้งการเรียนรู้ทำอาหารอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนาสูตร ช่องทางการขายที่ไม่ได้ยึดติดรูปแบบเดิมๆ เพิ่มช่องทางออนไลน์เข้าไป และที่สำคัญที่สุดการสร้างแบรนด์แฮชแท็กคุณแปลก ฟังเผินๆก็คงมองเป็นเรื่องน่าอายใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าแฮชแท็กนี้ยอดวิวแชร์ทะลุเป้าไปแล้ว สงสัยกันไหมครับว่าแฮชแท็กนี้ใครเป็นคนริเริ่ม นี่แหละครับตัวการนายแปลก ตอนนี้ใครๆก็รู้จัก เรียกว่าเป็นการสร้างแบรนด์แบบแยบยลเลยล่ะครับ เรื่องนี้สอนให้พวกเรารู้ครับว่า ไม่ได้สำคัญว่าจุดสตาร์ทจะอยู่ที่ไหน สำคัญที่ว่าเราจะเริ่มวิ่งเมื่อไหร่ เลิกเก่งแต่สังเกต แต่เลือกเป็นคนเก่งที่ลงมือทำ นำความฝันที่มีมาสร้างที่นี่ เพื่อความสำเร็จตั้งแต่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย